ปลาที่ทานได้นะ ปลาน้ำจืดควรเลือกทานเป็นปลาสด ไม่ผ่านกระบวนการแช่แข็งแปรรูปตากแห้งหรือว่าหมัก ปลาตากแห้งมีความเค็มมากนะคะ เป็นการเพิ่มโซเดียมในเลือด ปลาที่แนะนำนะคะสำหรับไตระยะ 3B ถึงระยะ 5 ปลาทู ปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล ปลาทู ปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล ไม่แนะนำอาหารแช่แข็ง เพราะว่ามีฟอร์มาลีนไตจะทำงานหนักขึ้น เพราะเราไม่สามารถที่จะกรองของเสียสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายได้เนาะ ดังนั้นเองเนี่ยที่ไม่แนะนำปลาทะเล เพราะว่ากว่าที่เขาได้ปลามานะคะ แล้วเขาจะเดินทางกลับมาเนี่ย มันต้องมีการใส่สารบางอย่างอยู่แล้วที่ทำให้เป็นการยืดทำให้ปลามันสดขึ้นที่เรารู้จักกันก็คือฟอร์มาลิน ดังนั้นนะคะ ดังนั้นปลากลุ่มนี้ ลินเลยไม่อยากแนะนำนะคะ ให้ทานเพราะว่ามีฟอร์มาลินค่อนข้างเยอะพวกกลุ่มปลาแช่แข็ง ปลาที่ทานได้นะ ปลาน้ำจืดควรเลือกทานเป็นปลาสด ไม่ผ่านกระบวนการแช่แข็งแปรรูปตากแห้งหรือว่าหมัก หลายๆท่านบอกว่าอยากกินปลาสลิดทอดนะคะทุกท่านต้องไปลองหรือฝืนกระบวนการการทำอาหารดูนะว่าปลาสลิดทอดเนี่ยเขา ปลาสลิดที่เขาขายกันเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จะมีการใส่เกลือนะคะและเอาไปทอดเพื่อเป็นการถนอมอาหาร ดังนั้นกลุ่มนี้อาจจะไม่แนะนำทานหรือพยายามเลี่ยงนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะให้โซเดียมค่อนข้างสูง ปลาตากแห้ง มีความเค็มมากนะคะ เป็นการเพิ่มโซเดียมในเลือดปลาตากแห้งนะคะทุกปลาตากแห้งทุกท่าน <laughs> ทุกปลาตากแห้งบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่ชอบนะคะ ก็พยายามเลี่ยงนิดนึงเอาปลาสดๆมาทำจะดีกว่านะคะ แนะนำการทำนะการประกอบอาหารสมมุติเราได้ปลามาแล้ว การประกอบอาหารก็คือต้มนึ่งอบลมร้อนต้มนึ่งอบลมร้อนแบบนี้นะคะ ดีกว่านะหม้ออบลมร้อนทุกท่านทุกบ้านควรมีนะคะ ทุกบ้านควรมีหม้ออบลมร้อนหม้ออบลมร้อนนะคะ อย่าพลาดกันเลยทีเดียว